สวัสดีจ้า วันนี้กับข้าวบ้านนาคุณย่ายูรสิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา นี่หลานเอางัวเอาควายออกไปแล้ว ก็สิพา <coughs> ลงเบิ่งนี่ล่ะให้น้ำ <coughs> ลงคูยาก <coughs> กระโดดลงคูสูงๆบรรยากาศยามมื้อเช้า ทุ่งนาเถียงนานี่แหละ บรรยากาศยามเช้าน้ำหมอกหลาย อากาศเย็นพอดีพอดียามมื้อเช้า แต่ว่ายามกลางเว็นแดดช่วงนี้แดดจัดเลยจ้ะ ให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งฟ้า ฟ้าสีครามตอนเช้า บรรยากาศน้ำหมอกยังหลายๆอยู่ หมอกหลายแห้ง โอ้ยหลานเอาควายงัวไปล่ามใส่เนาะ ไปไกลแท้เนาะ ไปไกลแท้เนาะ โอ้ยตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นอยู่พุ่น ขนาดหกโมงกว่าละหกโมงเช้า หกโมงกว่าตะวันยังไม่ขึ้นเลยเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อจ้าบ่มีหยังดอกกับข้าวบ้านนาคุณย่ายูรก็จักสิไปถ่ายทำหยังให้พี่น้องเบิ่งก็เบิ่งนำทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละอยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนานๆทีก็จั่งได้ไปเมืองส่งหลานรับหลานไปโรงเรียนยามลูกเต้าบ่ว่างพู้นหลานเอาควายเอางัวไปพู้นไกลๆพู้นไกลแต่ย่างไปฮอดบ่ล่ะคือมาไกลแท้เนาะไกลคักเด้ยามมื้อเช้าแสงอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้นอยู่น้ำหมอกมันยังเต็มอยู่น้ำหมอกยังหลายอยู่บรรยากาศตอนเช้านี่แหละจ้ะล้างหม้อข้าวไว้ก็เลยย่างมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า กลางทุ่งนาเงียบมีแต่เสียงนกเสียงการ้องนั่นล่ะฟังแต่เสียงนกเสียงกาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนาก็บรรยากาศดีสบายสบายใจ พู้น สวยบ่เห็นดอกอยู่ไกลแฮงมืดมืดพู้น น้ำหมอกคลุมหลาย น้ำหมอกคลุมหลายจ้า ยืนอยู่นี่ล่ะย่างบ่ไหวแล้ว <coughs> ย่างบ่ไหวแล้วตก คูนาสูงสูง ไปบ่ได้แล้ว เอารอบรอบนำหมู่นี้ล่ะจ้ะ รอบนำเถียง แต่ว่า ทุ่งนา มีแต่ป่ายางต้นยางล่ะจ้ะ ต้นยางหลายยามแล้งก็พออยู่อยู่ ยามฝนยามลมก็ย้าน ลมแรงแรงมาก็กราบก็ไหว้ ย้านต้นไม้ยางใหญ่หักใส่เถียงนาเถียงหยัง จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็มี ส่ำนี้ล่ะจ้า ชีวิต ชาวนา ชีวิตคน ชุมชนบ้านนอกบ้านนา ก็มีแต่ส่ำนี้ล่ะ หน้าแล้งนี่หน้าแล้งก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาเท่านี้ล่ะเนาะจ้าอย่าลืมฝากกดติดตามให้กับข้าวบ้านนาคุณย่ายูรนำแหน่เด้อจ้า ภาพ บ่ชัดเสียงบ่ชัดเจนก็มือใหม่จ้ะขอโทษขออภัยฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ